เราก็อยู่ใน เกม Roblox map Toilet Tower Defense ครับผม วันนี้เราจะมาเล่น ด่าน ไก่กันนะครับผม ซึ่งผมก็มีตัวประมาณนี้ ผม ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่หรอก เนี่ย มีกล่องแล้วก็ พวกตัวนี้ นี่มาอีเวนต์ใหม่ เพิ่งมาเมื่อวานครับผม เมื่อวานนี้เลย เพิ่งมาเมื่อวานนี้แต่เมื่อวานเกมมันเป็นไรไม่รู้แปลงร่างเป็นตัวอะไรไม่รู้เอาว่าเราไปเล่น กันเลยแล้วกันครับ ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคมาแล้วครับผม เราจะเริ่มวางตัวกันเลย สคริปต์ วางตัวนี้เลย ตัวโน่นแล้วก็มาวางค่อยวางตัว เราจะมาให้ใครหลุดป้อมเข้าไปได้ ฟาร์มตังไปฟาร์มตังไป วางตัวเงิน แล้วก็ มาวางตัวเงินอีก ก็อัพ ถ้าทุกคนอยากเล่นกับผม มิ้นมาได้นะผมชื่อ อันนี้ผมชื่อ Geeman376 เนี่ย ชื่อผม ทุกคนอยากเล่นก็แอดไปครับผมถ้าใครอยากเล่นกับผม โอเควางตัว นี่ ลิงหลุดไม่เป็นไรเดี๋ยว อัปเกรดกัน นี่ จากนั้นเราก็จะมาวางของเล่น ก่อนแล้วก็ อัพตัวหนึ่ง เอ้ย นี่ นี่ อู้ โอเค เดี๋ยวตัวสไปเดอร์ค่อยวางประมาณตรง นี้แล้วกัน ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้ เราจะมาอัปเกรดกันเลย อัปเกรด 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 ถ้ามีเสียงรบกวนผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็บอกแล้วนะเรียก ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผม เราจะมาอัปเกรดกันเลย อัปเกรด
ไอ้วิจิตรเพิ่นโทรมาล่ะวิจิตรเศรษฐบุตรนั่นโอ้ยวันนี้ไผสิบ่ฮู้ว่าซั่นดอกจำผมบ่ได้บ่อยู่บ้านกันตัว
โอเค เราจะมา
กับเพิ่นได้กับหมอสมบูรณ์บ่ฮู้ว่าซั่นดอก
เริ่มวาดสไปเดอร์กันเลยครับผม
เออบัดนี้
รอเงินอัปเกรด
หมอ
ได้ปะเนี่ย
สมบูรณ์เพิ่นก็ฮู้โอ้อันนี้
ไม่รู้ไหวมั้งไหวมั้ง
บ่ฮู้หมอครูกาแหวนนั่นล่ะแต่ผมอยู่สปแต่ก่อนหมอว่า
แต่เราคงต้องหา ขอวางตัวนี้ก่อน
เนี่ยว่าผู้แดงผู้แดงว่าถูกแต่ลูกน้องเขามันว่า
เป็นลาช โอเค อัปเกรด
เออ
ขั้นหนึ่ง
ก็เลยว่านี่ที่แรกก็บ่ฮู้เนาะจำผมบ่ได้บ่เขาจะไปจำได้ว่าน้องมันว่า
ไหวอยู่มั้งไหวอยู่ไหวอยู่
อืม วันนี้
800
เออ เออนั่นล่ะนั่นล่ะ เออ
โอเค
บัดนี
ตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มดีอยู่นะครับผม
้ เอาที่เพิ่นว่า อันนี้เอานับข้างไหนตัวผมอยู่วิกฤตว่าอยู่วิกฤตกันบ่
เราจะมาอาร์สไปเดอร์กันเลย
อันนี้
อัปเกรด
เอา
ขั้นหนึ่งก่อนดีกัน
เลขบัญชีแน่เพิ่นว่าเพิ่นจะโอนให้เพิ่นว่าโอนให้เรียบร้อยละ
ก็ว่าอัพตัวเงิน
โอนให้อันนี้กรุงไทยนาเขาส่งให้เพิ่นนั่นล่ะ เออ เพิ่นตามมาโอ้ยว่าแต่ไผไปว่าซั่นดอก
800 แล้วก็ อัพ
<laughs> ไปสิฮู้ตัวก็อยู่สปแต่ก่อนนั่น
นี่
อืม
โอ้
เออ
ชิวโคตรชิวชิวมากเลยครับทุกคน
อืม อืม
อัพคือ
กันนั่นล่ะพี่ญาติกันนั่นล่ะ
อัพตัวเงินอัพตัวเงิน
เออ
บอสมาแป๊บเดียวก็ตุยแล้ว
เพิ่นอันนี้เขียนเลขที่เพิ่นนั่นล่ะ
มาแป๊บเดียวก็ตุยแล้ว
เออถ้าโทรศัพท์
เออ เดี๋ยว EP หน้าผมจะไปเล่นโหมดนั่นน่ะลาวาแต่น่าจะไม่ชนะหรอกครับ เมื่อกี้เวฟก็แพ้แล้ว เพราะว่า ผมยังฆ่าเจ้ากิจไม่ได้เลย มันเลือดทั้งเลือดเยอะแล้วก็ ความเร็ว สูงแล้วตัวละครนี้ผมอาจจะฆ่ามันไม่ได้ ผมเล่น3คนยังฆ่ามันไม่ได้ โอเคอัพเป็นเวล5เฮ้ย6กันบวกแล้ว ต่อไป ก็รออัพเป็นเวล7แล้วก็8แล้วก็ตัน อัปเกรดตัวนี้ก่อนโล โอเค อัพตันเลยตัวโลด นี่เนี่ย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  นี่เนี่ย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 ไหวอยู่ ตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มไหวอยู่นะครับผม แต่ผมจะต้องวางตัวเพิ่มนะ ถ้า ผมขอ เอาสไปเดอร์ก่อนแล้วกัน 3,000โอเคจะไปใช้หมื่นกว่า อัพไปรออัพไปรออัพไป วางตัวเพิ่มแล้วกัน วางตัวนี้เพิ่ม โอเค แล้วก็รอเงินอัพ ก็รออัพเงินครับผม สถานการณ์ก็เริ่มไหวอยู่ แล้วก็ อัพตัวเงิน ดี อ๋อ ร้อนเลือดไหลเป็นน้ำอ่าฮะ โอ เค เอา โอเค ไหวอยู่มั้งไหวอยู่ไหวอยู่ อัปเกรดก่อนแป๊บนึง โอเคโอเคอัปเกรดแล้วก็ แล้วก็วางตรงนี้อีก เดี๋ยวไม่ต้องวาง ก็ได้ ไม่วางอีกตัวดีกว่า นี่ปรับเป็นนี้แล้วก็อัปเกรดไป โอเค เดี๋ยวผมจะ วางตัวพีช ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวโอเคโอ้วางไม่ตกซะด้วยช่างมัน นี่อัปเกรดตัวพีชโอเคเอล3แล้วก็รออัพ ยา ตุ้ม อัพ โอเคตัวพุ่งมา แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะ สถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นอยู่ โอเค ไม่มีใครหลุดไปได้ อันนี้วงหินวงโอเค อยู่นี่นิดหน่อย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตูมตูมไม่มีใครออกมาได้ อัพตัวเงินก่อน นี่เนี่ย โอเค อัพตัวหนึ่ง ตันแล้วสองตัว ตัวหนึ่ง ใครจะส่งตัวมาให้ผมก็ส่งได้นะ เพราะว่าผมก็กากอยู่ ขอก๊อตตัวนึงก็ได้ ขอก๊อตตัวนึงก็ยังดีนะ จะเอาตัวแดงหรือก๊อตก็ได้ตัวนึง ที่ผมอยากได้ก็คือก๊อตนะครับผม ขอก๊อตตัวนึงหรือแดงตัวนึงก็ได้ครับผม ตัวที่มันโหดๆ แต่ไม่ แบบอัปเดตนี้อะ พอมีสไปเดอร์คนอาจจะเห็นผมโหดแล้วล่ะ นี่เนี่ย นี่เนี่ย อือหือ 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 อ่ะ อัปเกรดตัวนี้กันเลย โอเค โอ้โห เลือดไหลเป็นน้ำ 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 ตีมัน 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 อัปเกรดนี้ก่อน นี่เนี่ย นี่เนี่ย